โอ้ย
กูเลย
อุ้ย
ไม่
นั่นน้ำหวาน
อื้อหือดูตัวอ่อนตัวอ่อน
เอาอันนี้ใส่เซฟไป
สวัสดีครับทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ เปลี่ยนบรรยากาศขับรถหาดูหมายเลาะดูหมายนะครับวันนี้ก็เข้ามาเจอหมายชะโดนะครับน่าจะมีชะโดเพราะว่าคลองเนี่ยเป็นคลองที่ต่อกับแม่น้ำนครนายกนะครับแม่น้ำบ้านซาง ก็ น้ำ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองตีดูนะ เดี๋ยวลองเลาะๆดูไปเรื่อยครับวันนี้ มาไกลมาถึงนครนายกเลย เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ครับจัดการเหยื่อแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวลุยเลย หมายโคตรแจ่มเลยครับ โอ้โอ้ เละไหมเนี่ยโอ้โห ลองตีดูครับ ครับผม นี่นนัทโดนแล้วหนึ่งตัว
นี่ไง
กัดอะไรครับ
Kapom'A นี่สุดยอดเลย action นี่ลองลองตีตะกี้นี่โอ้โหแบบประทับใจเลยครับ
อ่า
ใช้ได้ผลดี
เอ๊ะตีตรงสะพานเหรอ
ตีบนสะพานเลยอ่าทีแรกทีแรกอ่ะนั่นหนึ่งเขาเขาตีก่อนครับนั่นหนึ่งก็ตีตีไปไม้แรกแล้วกัดเลย
บนสะพาน
กัดแล้วมันคาย ก็ผมก็วิ่งมาจากอีกฝั่งหนึ่งมาลองตีไม้เดียว เรียบร้อยเลยครับ
อ๋อแย่งปลาเขา
แย่งปลาเขา
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ขับรถมาดูหมายครับผม ก็ได้นานัทโคราชานะครับผม เจ้าของเหยื่อ เอส วัน พามา
ฝากไว้ด้วยนะครับ
พามาสำรวจหมาย
กบยางเอส วัน นะครับ
วันนี้มาเทสเหยื่อนี่มา หลายคนมาก นี่แยกออกไปแล้วเนี่ย ไม่งั้นเยอะกว่านี้อีก
ยีกันลูกไปอย่างนี้
โอเคครับ เดี๋ยวผมไปหาผลงานก่อน ให้ได้สักตัว เดี๋ยวผมจะลองลงไปข้างล่างนะครับ ก็ดูช่องทางแล้วเหมือนจะเดินลงไปได้ เราต้องลุยหน่อยครับ ถ้าเราอยาก ได้ตัว เนี่ยใต้สะพานเนี่ยมีตัว ริมนี้น่าโดนมาก อุ๊ย อุ๊ย มีปลา
ก็ได้เปรียบนะเพราะมันตีล้วงได้
ต้องลอง ลุยครับ อ้าว ไม่เห็น ขอโทษ <laughs> ก็ว่าอยู่รอยสายใคร โอ้ โอ้โห ใหญ่ โดนแล้วครับ โอ้ใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้ว ไม่เป็นไรครับ <laughs> โอ้ เนี่ยความสำเร็จของความขยัน เดินลงมาไกลมากนะครับผม กัดแบบโดดลงไปเลยตัวนี้ โอ้ทริปนี้สำเร็จแล้ว ถ่ายแล้ว โอ้ยแบบกัดแบบโดดลงไปเลยตัวนี้
ไงเป็นไง
โอ้ใช้ดีเลยอ่ะ มองดีไหม ดูที่สวยก่อน
มาแล้วกระป๋อมมี
นี่ฮะ ตัวเหยื่อนะ
ปิดทริปได้แล้ววันนี้โหสุดยอด
<laughs>
ที่ที่ไหนครับตรงนี้
ตรงนี้ก็แถวบางน้ำเปรี้ยวครับ
บางน้ำเปรี้ยวนะครับผม
อ่าบางน้ำเปรี้ยว
หายเหนื่อยอ่ะ
ไซส์สวยไซส์สวยครับ
ลง
ตัวนี้ไซส์สวยบอก
ตอนแรกตีอยู่ใต้สะพานกระโดดลงไปแล้วก็ไปเข้าตรงนั้น
อืม อืม
โอ้
นี่ครับตัวเหยื่อ
ยมาแล้ว
รูปร่างของของเจ้ากระปอมเอ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยข้างล่าง
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้อันนี้ใหญ่กว่ากระป๋อมอีก โอเค
เอาโอเคครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปภาพนิ่งกันครับผมก็สุดยอดเลยวันนี้
อ่า
ได้นนัทพามาออกหมายนะครับผม
โอเค
อ่าจบกันไปนะครับเมื่อกี้ก็ เนี่ยครับตัวเหยื่อ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่จะวางจำหน่ายนะครับหน้าตาแบบนี้เลยครับกับเบ็ด สี่ โอ นะตัวนี้ผมใส่ท่อกาดกันสวะเพื่อกันพันปลานะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยเหยื่อยางนะครับเวลาปลากัดมันก็จะลูดขึ้นมาเงี้ยครับ ก็เราให้เราลูดลงไปกลับไปที่เดิมนะครับผม ก็มัน เอ่อเรื่องขาดเรื่องฉีกนะครับเป็นธรรมชาติของเหยื่อยางนะครับผมซึ่ง ไม่มีเหยื่อยางตัวไหนที่มันจะไม่ฉีกไม่ขาดนะครับก็ เราก็ปรับปรับให้มันเข้าทรงเลยโอเค ตัวนี้เป็นตัวเบ็ด สี่ โอ นะครับผมในแพ็คกิ้งก็จะมีใส่ไปให้นะครับผมหนึ่งตัว ก็หนึ่งกล่องก็มีเหยื่อสามตัวนะครับ อันนี้โอเควันนี้มาไกลมากครับผมมาขับรถหาดูหมายครับเนี่ยสภาพคลองก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับซึ่ง ปลาก็อยู่ตามชายป่าครับเราอาศัยตีตามชายป่าเมื่อกี้เดินไปตีแค่ไม้สองไม้เองครับตอนแรกตีอยู่ใต้สะพานครับ โอเคเดี๋ยว ไปดูต่อ ครับผมก็ อย่างน้อยผมถือว่า ออกมาวันนี้ ไม่เสียป่าแล้วครับ สุดยอดมาก Kapom'A ฝากติดตามผลงานด้วยครับผมก็เร็วๆนี้มีวางจำหน่ายตามร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับ ดูต่อครับ ครับผมก็เจอของดีครับ
เข้าไปเลย เจอของดีของหวาน
นะดมเจอผึ้งแต่ว่าผมเนี่ยดิผมไม่ถูกกับผึ้งเลย
เดี๋ยวลง
นี่มือเปล่าๆเลยนะดม
มือเปล่าเลยเหรอ
บอกมันว่าอย่ามากัดผมนะอย่ามาต่อยผมนะ โว้ยไม่เอา
เนื้อหวานมาเริ่มเลยวะ
จัดมาผู้เชี่ยวชาญ นี่ผู้เชี่ยวชาญ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าไปเลยไหมครับดูบุหรี่ไปด้วยก็ได้
ฮะ เออแม่ง น้าแจ๊ค นะ สอง แนมอยู่นี่คือบ่เห็นวะ แนมอยู่หันบ่เห็นบ่
<laughs>
มีอาการมีอาการ
มีอาการมีอาการ
ย่าเหนียว
น้าแจ๊ค น้าแจ๊คครับนะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
อันนี้
ได้แล้วได้แล้ว อันนี้คือปลอดภัยแล้วใช่ไหม
ปลอดภัยแล้ว
โอ้ย รังผึ้งมิ้มอันนี้มิ้มใช่ไหม
มิมเพิ่งมิม
หวานเจี๊ยบ
โอ้ยน้ำหวานเขาเยอะเลยนะแจ็คดูดิ
โอ้ ยอดอ่ะ ของดี <laughs> โอ้ย โหสุดยอดอ่ะ <laughs> ไม่จริงๆอ่ะ มันต้องมีคอนเทนต์แบบปากบวมออกมามั่งนะเดินมา
มีมีเดี๋ยวบวม มีแน่นอน
ตอน ตอนแล้วตา น้องเฟิร์สจากอุ้ยน้ำหวานเขาเยอะเลย
อืม
โอ้
โอ้โห
โหนกเลยอ่ะขึ้นโหนก
ลังเลยอ่ะ กลับบ้านได้ไหมเนี่ย
เป็นภูเลยอ่ะ
มาเป็นภูเลย
สอน
อุ้ย
ไม่ไม่
กลับบ้านได้ไหมเนี่ย
เอาเลยเอาเลยกินนี่
มาต่อแล้วนะครับมาบอกอยู่หันเนาะ
ฮะ
กัดโชว์เลยกัดโชว์เลยแจ็ค
เดี๋ยวปากบวม
เออผมคิดว่าได้
นี่คือหยังอ่ะ
ต้อง
เอา
โอ้
หักครึ่ง
ในออกไหม
ยเนี่ยเต็มเลย
ให้กินกิน
เอาเอาเอานี้ออกเลยไหม
เอานี่ออกเอานี่
กิน
อ่า
ออก
โชว์ไหม
หัก
ไปเลย
กินโชว์ไหม
หักครึ่ง
เอาหักหักหักไปเลย
ฮะ
กินโชว์ไหม
ไม่มีน้ำหวานไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
โชว์น้ำหวานก็ได้ เนี่ยข้างบนเนี่ยน้ำหวานทั้งนั้นเลย
อืม เอาอันนี้ใส่
อืม
เหลือแน่ละโอ้
ซิปไป
ตัวอ่อนตัวอ่อน
เยอะอยู่นะ
เออ แต่ตัวนี้ตัวนี้ไม่
นี่ละ
เอาไปฝากเมีย
เท่าไหร่หรอก
เออ
ไอ้แจ็คก็กินแจ็คก็กิน
ทีหนึ่งทีหนึ่ง
กินกัน
อ่ะ
กินก่อน
โอ้ย
กินโชว์ด้วย กินโชว์อีก กินโชว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูสักพัก
จริงๆแล้วไอ้ไอ้รังมันต้องจิ้มหวานมัน
เอาไหมอ่ะ
ไม่ไม่เอาเลย
ถึงจะอร่อย
ใช่
เอากินบ่อยอยู่แล้ว
อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่อนตัวอ่อน
นี่มันใกล้จะล้างแล้วเนี่ย
น้ำหวานบ่หลายสิ
โอ้หวานเต็มเลย
เต็มป่ะ
นั่นลูกมัน
ไปเดี๋ยวไปหาตกปลาต่อครับผม
นี่
ได้พึ่งมาลัง
ของหวาน
ลองเดินเข้ามาดูข้างในบ้างฮะ ข้างนอกก็มีตัวกัดนะแต่ว่าทีเดียวหายเลยเดี๋ยวลองดูข้างใน เหมือนไม่ค่อยมีใครเข้ามาเลยนะทางมัน รกๆ ครับผมตอนนี้ก็หมดเวลานะครับผมเดี๋ยว ทางนานัทก็จะเดินทางกลับนะครับฝากไว้ด้วยกับเหยื่อ เอส วัน
เอส วัน ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับดีๆ
เอส วัน
ที่อยากให้ใช้กัน
ให้ฟรี
ไอ้
<laughs> เดี๋ยวเราเดินทางกลับนะครับผมวันนี้ก็หนึ่งตัวกับการสำรวจหมายขอบคุณนานัทด้วยนะครับพามาโดนกับการเทสเหยื่อนะครับผมเจ้ากระปอม A นะครับผมก็หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับทั่วไทยเลยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่
คนบอกใหม่
อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมนานๆทีจะได้ขับมอไซค์ออกมาแบบนี้ก็สนุกเหมือนกันไป see you.